ความทรมานคืออยู่ที่ตัวบวมช่วงแรกๆยืนอย่างเดียวอ่ะแค่ยืนอย่างเดียวอ่ะยืนแค่ห้านาทีอ่ะ ทนนะใช้คำว่าทนอ่ะ ที่จะต้องยืนเพราะมันปวดขา มันปวดขาแล้วมันก็ปวดเข่ามันปวดมันขามันบวมอ่ะ ลุกไปไหนก็โอย คือมันลำบากมาก แค่ยืนเนี่ย มันยังใช้ชีวิตลำบากเลยก็ไม่ต้องไปไหนแล้วอะตอนนั้นน่ะก็คือนอนอย่างเดียวเหมือนผักใกล้เน่าอะ นอนอย่างเดียวรอรอเวลาเวลาที่เราจะต้องเทคโปรตีนเข้าไปรอเวลาที่ยาจะส่งผลให้อาการรั่วของโปรตีนเนี่ยมันน้อยลง นอนเหมือนรอแบบรอไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนสิ้นหวังอะ อยู่ๆมันเกิดจากว่า วันหนึ่งอ่ะเราเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าตัวบวมๆแต่ตอนนั้นอ่ะเรายังไม่ได้ ไม่ได้สงสัยว่าเราไม่สบายหรืออะไรคิดว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้กินเยอะหรือเปล่าเรารู้สึกตัวบวมๆ เฮ้ยมันมันผิดปกติมากเลยแล้วน้ำหนักเราอ่ะมันขึ้นแบบเฮ้ยภายในแบบไม่กี่วันอ่ะแบบไม่ถึงอาทิตย์ทำไมเราขึ้นมาแบบ ห้าโล หกโลอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะแล้วเราก็แปลกใจเอ๊ะทำไม เฮ้ยทำไมช่วงนี้ฉี่เป็นฟองเออ หรือว่าเรากินเบียร์ไปหรือเปล่า คือช่วงนั้นอ่ะมันมันเป็นช่วงที่เออเราก็มีปาร์ตี้มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็กินปกติของเราเฮ้ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับเบียร์มั้ง ลักษณะฟองที่เราเห็นเนี่ย มันเหมือนเราเวลาตอกไข่ตีไข่ใส่ถ้วย แล้วเราเอา เออเศษเออไม่ใช่เออเรียกว่าถ้วยเปล่าที่ที่เรา เจียวไข่หรืออะไรก็แล้วแต่เอาถ้วยเปล่าเนี่ยไปใส่น้ำ ฟองมันจะขึ้นมาแบบนั้นเลยครับ มันบวมมากแบบผิดปกติเลย ก็คืออย่างตามข้อเท้าตรงตาตุ่มอย่างเงี้ย เวลาเรากดมันจะบุ๋มแบบบุ๋มไปเลยอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยผิดปกติแน่นอน แขนเราก็จะแบบบวมๆหน่อย เส้นลงเส้นเลือดนี่ไม่มีทางได้เห็นเลยนะ จะไม่มีเลย จริงๆอ่ะ อาการที่กดบุ๋มเนี่ย มันคือถ้าเรากดลงไปอ่ะ แล้วเราปล่อยมือเนี่ย ถ้าเกิดอาการที่เป็นหนักๆนะ บวมหนักๆ อาการที่มันจะดีดกลับขึ้นมาเนี่ย มันจะเรียกว่าช้ามาก ของผมเนี่ยคือเป็นลักษณะว่ากดลงไปเนี่ย ต้องรอสักพักหนึ่งอะมันถึงจะค่อยๆปื้อขึ้นมาอย่างเงี้ย ซึ่งเราบอกตัวเองว่าไม่ได้แล้ว อันนี้คือเป็นจุดที่ทำให้ ไปโรงพยาบาล ทันทีที่ไปตรวจก็คือเขาก็ตรวจปัสสาวะ ผลแลบที่ออกมาคือจะรู้เลยว่า ปัสสาวะมีโปรตีนรั่วหรือไม่ รั่ว ในปริมาณที่เยอะระดับสี่ ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน มิลลิกรัมอ่ะ จะทำให้แบบ ความสวิงน้ำหนักของเราอ่ะมันมันขึ้นอย่างรวดเร็วพอพอ เอ่ออาการน้ำหนักเนี่ยเราขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วเราก็ กินอะไรเข้าไปนิดเดียวอ่ะมันจะบวมทันทีเลย โปรตีนตัวนี้ให้ข้อมูลนิดนึงแล้วกันมันมันชื่อว่าอะบูมิน โปรตีนตัวนี้มันเป็นโปรตีนที่ร่างกายมันจะต้องกักเก็บเอาไว้ แต่พอมันรั่วไปกับฉี่เนี่ยมันรั่วไปเรื่อยๆกับฉี่เนี่ย พอถึงจุดหนึ่งที่โปรตีนมันพร่อง พร่องไปเลยอ่ะ แล้วถ้าเรากินอะไรที่มีโซเดียม โซเดียมในที่นี้หมายถึงเกลือน้ำปลาซีอิ๊วอะไรที่มีความเค็ม แม้กระทั่งผงชูรสมีโซเดียม พวกนี้มันจะเหมือนกับ มันจะดูดดูดน้ำ เหมือนเราตั้งเกลือไว้อะครับพอทิ้งไว้ข้ามคืนเกลือเนี้ยมันจะเปียกเลย มันจะดูดน้ำเหมือนกันพอร่างกายเราเนี่ย มีเกลือมีโซเดียมเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วขาดโปรตีนตัวเนี้ยมันจะทำการเหมือนดูดน้ำขาเราก็จะบวมแขนเราก็จะบวม ถ้าคุณรั่วมากอาการบวมก็จะมาก ถ้ารั่วน้อยอาการบวมก็จะน้อย ของพี่อะรั่วระดับสี่สูงสุดคือห้าแต่แต่สี่นี่ก็ ใกล้ๆแล้วครับก็ถือว่าเยอะ หมอ หมอบอกว่าสาเหตุอะ ไม่ไม่มีสาเหตุคนไข้ผมหลายคนก็เป็นแล้วก็ไม่มีสาเหตุที่เกิดขึ้นที่แน่ชัด แต่ถ้าจะ มีเกี่ยวข้องก็จะเป็นเรื่องของสารเสพติด คือสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกาย แต่เราไม่ได้ไปข้องแวะกับเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วซึ่งสาเหตุตรงเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันสุดท้ายก็บอกตัวเองว่าก็คงเป็นโรคเวรโรคกรรม ไอ้ช่วงแรกที่เป็นเนี่ยเราต้องกินยาถึงสิบสองเม็ด แล้วก็ กินไปประมาณเดือนครึ่งแล้วก็ให้หยุด เอ่อไม่ให้หยุดครับลดปริมาณไปครึ่งหนึ่งเป็นสิบเอ็ดเม็ดครึ่งผ่านไปอีกเดือนครึ่งเป็นสิบเอ็ดเม็ดผ่านไปอีกเดือนครึ่งสิบเม็ดครึ่ง ค่อยๆลดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จนถึงศูนย์ พอถึงศูนย์เนี่ยคือตอนนั้นเรามีความตั้งใจว่ายังไงเราก็จะ ไม่เทคยานี้ไปตลอดชีวิตอยู่แล้วคุณหมอ ก็บอกเขา ก็ไปจนถึงศูนย์เม็ดปุ๊บพอหยุดศูนย์เม็ดแล้วเราก็เออโรคคงสงบแล้ว หยุดไปอีกสองสัปดาห์กลับมาเป็นใหม่ ตอนนั้นน่ะที่มันที่มันพอเป็นปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเริ่มทำเลยก็คือ เรื่องของการควบคุมอาหาร เพราะว่าพอโปรตีนมันรั่วเนี่ยมันไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้คุณหมอให้ยาแล้วโปรตีนก็จะกลับมาเป็นปกติมันไม่ใช่ เพราะว่ามันคนละส่วนกันโปรตีนที่รั่วไปเนี่ยเราจะต้องเติม เติมโปรตีนกลับเข้าไป โปรตีนที่ดีที่สุดเพียวที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดและมีมากที่สุดคือโปรตีนจากไข่ขาวไข่ต้มครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะจะต้องซื้อไข่มาเป็นแพ็คๆๆๆแล้วก็ต้ม กินวันละประมาณสิบห้าฟอง ก็คือเอาเอาไข่ไข่แดงออกแล้วกินแต่ไข่ขาว แค่เรากินไข่ขาวสองฟองอะ โดยที่ไม่มีน้ำปลาไม่มีซีอิ๊วอะไรเลยนะน้องลองทานดู มันแบบ ไม่ไหวอะแต่พอเราต้องกินอะมันก็กิน ก็คิดซะว่ามันเป็นข้าว ไข่ขาวคิดซะว่ามันเป็นข้าวแล้วก็กินไป สิบห้าฟอง เรารู้สึกว่าถ้าสิ่งนี้ที่เราทำอะแล้วมันทำให้เรามีชีวิต มีคุณภาพที่ดีขึ้นชีวิตที่ดีขึ้นโลกนี้มันหายไปเราต้องทำ รู้สึกจะสิบห้าฟองต่อมื้อด้วยมั้งสิบห้าฟองต่อมื้อคือคือเราพยายามใส่โปรตีนเข้าไปให้มันมากที่สุดสมมุติว่า นี่คือส่วนที่มันเต็มโปรตีนตอนนั้นสมมุติมันรั่วถึงเงี้ยเราต้องเติมเพราะว่าในขณะที่เราเติมอ่ะฉี่เราอ่ะถ้ายังมีอาการอยู่มันยังไม่สงบโปรตีนก็จะรั่วไปกับฉี่อีกมันก็จะลงลดไปอีก พอเราเติมมันมันก็จะลดไปอีก มันก็คือต้องต้องเสริมกันก็คือว่าส่วนหนึ่งคือ เทคโปรตีนเข้าไป ส่วนหนึ่งก็คือทานยาคุณหมอเพื่อให้อาการมันลดลงจากรั่ว หนึ่งหมื่นหกพัน ก็ให้รั่วเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสามพัน ลดไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าทุกสองอย่างนี้มัน balance กันดีแล้วเนี่ย โปรตีนที่มีอยู่แล้วเนี่ย สุดท้ายอ่ะ ร่างกายมันจะขับ ปัสสาวะที่มันบวมตรงนี้ออกมาเอง ไอ้เริ่มที่จะคิดออกกำลังกายอ่ะมันยังไม่ไม่ได้คิดช่วงที่เราเป็นตอนนั้นหรอกเพราะว่าตอนนั้นที่เราเป็นเราคิดแต่ว่า ทำยังไงมันจะไม่บวมทำยังไงฉี่เราจะแบบมันถึงจะแบบไม่ไม่ไม่มีไข่ขาวรั่วออกไปนะฉี่จะหยุดเป็นฟองสักทีอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแต่พอที่ทุกอย่าง มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็คือโปรตีนหยุดรั่ว ร่างกายเราเอ่อมีโปรตีนตัวเนี้ยพอแล้วคือพูดง่ายๆอาการสงบ ใช้เวลาก็ ก็คือพูดง่ายๆอ่ะเอ่อสมมุติว่าเรา take โปรตีนตอนแรกสิบเอ่อ take ยาตอนแรกอ่ะตัวสเตียรอยด์เนี้ยสิบสองเม็ด เราต้องกินไปเดือนครึ่งแล้วก็ลดไปสิบเอ็ดเม็ดครึ่ง แล้วก็ไป อีกเดือนครึ่ง ก็ลดไปทีละครึ่งเม็ดนะครับเดือนครึ่งเดือนครึ่งอ่ะก็ต้องบวมอยู่อย่างนั้นอ่ะ ก็เป็นปีอะครับแต่พอทุกอย่างมันมันดีขึ้นแล้วเนี่ยเราก็เริ่มคิดว่า แม่ดิเราจะต้องกลับไปที่ จุดนั้นให้ได้คือเราต้องเป็นเหมือนคนปกติไม่ใช่ว่าเราอยู่แบบ ตัวใหญ่ๆนี่แบบน้ำหนักร่างกายเกินแบบนี้มันไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เริ่มจากการออกกำลังกาย ตอนแรกวิ่งวิ่งไม่ได้เลยนะ เพราะน้ำหนักเราเยอะมากตอนนั้นน่ะก็คือเราเราก็เดินเอาใช้เดิน เดินก็พอเดินนักมากๆก็จะปวดเข่า เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะ ก็เดินเดินพยายามเดินเดินเร็ว อะไรแบบนี้ครับทำให้มันแบบสม่ำเสมอหน่อยอะไรเงี้ยจะบอกว่ายากยากที่สุดน่าจะเป็นการการเปลี่ยน mindset ตัวเองเปลี่ยนแบบ วิธีการใช้ชีวิตของเรา ปรับใหม่เพราะถ้าเกิดเราเริ่มที่จะต้องหันมาดูแลสุขภาพนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องปรับความคิดว่า เราจะต้อง ปรับเรื่องอาหารคุมเรื่องอาหารกินรสจืดทุกอย่างอันนั้นมันต้องคงที่มาตลอดอยู่แล้วแล้วก็มาปรับเพิ่มการออกกำลังกายเข้ามาเราจะลดน้ำหนักเราจะคุมอาหารยังไงพวกนี้มันต้องมันต้องปรับเปลี่ยนความคิดเราอะครับ สิ่งที่ยากก็คือ ทำให้มันรู้สึกเป็นเรื่องปกติ พอเราได้บทเรียนในชีวิตอะ มันถือเป็นโชคดีนะที่เราได้รู้ว่า คือมันมีบทเรียนแบบนี้มาเราได้เรียนรู้ว่าณเวลานั้นน่ะใครอยู่กับเราบ้างณเวลานั้นเนี่ยใครดูแลเราณเวลานั้นเนี่ยมันแย่แค่ไหนแล้วเราจะต้องแบบ เราจะต้องใช้ชีวิตในในความรู้สึกแบบนั้นยังไงเราต้องต้องการกำลังใจอะไรที่มันจะช่วยดึงเราออกมาจากจุดจุดนั้นได้ที่มันแบบ คือมันทำให้เราเรียนรู้อะแล้วเราก็แบบ คิดว่ามันเป็นบทเรียนที่มีค่า ฝากให้แบบว่าคอยเช็คตัวเองโดยเฉพาะเรื่องเวลาปัสสาวะอะไรแบบเนี้ยลองหันกลับไปดูก่อน ก่อนที่จะกดลงไปเนี่ยลองดูว่าถ้ามันเป็นฟองเยอะๆมากๆเนี่ย ถ้ารีบถ้ารีบเอาเอาตัวเองไปตรวจเอาปัสสาวะไปตรวจก่อน มันก็จะแก้ปัญหาได้ได้เร็วกว่าพี่เชื่อเลยว่าผู้ชายหลายคนนะผู้ชายนะ น่าจะฉี่เป็นฟองแต่ไม่รู้ตัวแล้วก็คิดแบบพี่เนี่ยแหละว่า
ก็กินเบียร์
อาจจะกินเบียร์ก็ได้เบียร์เป็นฟองหรืออะไรอย่างเงี้ย